Wer wählt die Bundeskanzlerin, den Bundeskanzler, in Deutschland?
ใครเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีในเยอรมนี
Der Bundesrat, die Bundesversammlung, das Volk, der Bundestag.
เรามาดูตัวเลือกแต่ละข้อนะคะ ข้อแรก der Bundesrat Bundesrat มีหน้าที่เกี่ยวกับการออกกฎหมาย และเป็นตัวแทนของแต่ละรัฐ หรือว่าแต่ละ Bundesland นะคะ ไม่ได้มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี มาดูตัวเลือกข้อถัดมา Die Bundesversammlung เป็นสมัชชาที่มีเฉพาะกิจ มีหน้าที่เลือกประธานาธิบดีค่ะ ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ตัวเลือกข้อที่สาม das Volk แปลว่าประชาชน ประชาชนเยอรมันไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะคะ แต่ว่าเลือกสมาชิก Bundestag หรือว่าสมาชิกรัฐสภา ผ่านการเลือกตั้งทั่วไป มาดูตัวเลือกข้อสุดท้าย der Bundestag Bundestag คือสภาผู้แทนราษฎร นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีได้รับเลือกโดยสมาชิก Bundestag หรือว่าสมาชิกรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีเป็นผู้เสนอชื่อ และ Bundestag เป็นผู้ลงคะแนนเสียงเลือกค่ะ
Wer wählt die Bundeskanzlerin, den Bundeskanzler, in Deutschland?
Der Bundestag.